โอ้ย โอ้ยตอนนี้ เจ็ดโมงสี่สิบนะ เป็นเวลาที่ไทย ญี่ปุ่นเจ็ดโมงสี่สิบเวลาที่ไทยก็ต้องตีห้าสี่สิบอ่ะ ก็ต้องตื่นแล้วนะฮะตอนนี้ ตื่นวันนี้ต้องไปถ่ายเสื้อผ้า Uniqlo นะฮะ ถ่ายโฆษณา Uniqlo ง่วงเว้ย โอ้ย เหนื่อย นั่งกินน้ำก่อน โอ้ยสวัสดีตอนเช้านะฮะ นี่ก็เช้าวันจันทร์ตอนนี้เช้ามากของเมืองไทย ที่นี่ก็เจ็ดโมงก็เช้าเหมือนกันละ เดี๋ยวผมต้องล้างหน้าอาบน้ำแปรงฟัน สำหรับการไปถ่ายโฆษณา Uniqlo โฆษณา ที่ถ่ายต่างประเทศตัวแรก ในชีวิตของผมนะฮะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะถ่าย คลิปบรรยากาศการทำงานของคนญี่ปุ่นมาให้ดูแล้วกันว่าเขาจะทำงาน มีระเบียบเรียบร้อยเจ๋งขนาดไหน ส่วนตอนนี้ ต้องขอตัวไปอาบน้ำก่อน นะครับ